ขายสินค้าบน eBay มีต้นทุนเยอะไหมนะการขายสินค้าบน eBay เนี่ยเราใช้ต้นทุนกันต่ำมากหรือแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงต้นทุนของตัวสินค้าก่อน ต้นทุนของตัวสินค้าเนี่ยเราไม่ได้สต็อกของกันนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยใช้วิธีการไปหาสินค้าขายดีบนหน้า search eBay ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหาแหล่งสินค้าในเมืองไทยนะครับ ในแหล่งออนไลน์บ้านเราด้วยกันนะพอเราหาแหล่งสินค้าในบ้านเราได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการติดต่อนะครับ เจ้าของสินค้าเพื่อขอรูปภาพของเขานะครับ แต่มีข้อแม้นะครับว่าการที่เราขอรูปภาพเขามาเนี่ยเราจะต้องเอามาตกแต่งใหม่ เพราะการที่เราเอาภาพของเขามาเนี่ยเขาอาจจะโพสต์ขายไปบนแพลตฟอร์มต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าทำให้ Google นะครับจับเจอภาพนี้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาภาพเข้ามาเป็นภาพเดียวกับเขาเลยเนี่ยโอกาสที่สินค้าเรานะครับจะถูกมองเห็นก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเหมือนเราไปเอาภาพคนอื่นมาใช้นั่นเอง วิธีการที่ง่ายสุดก็คือให้เรานะครับทำการตกแต่งภาพใหม่แล้วก็โพสต์ขายไปบน eBay นะครับ หลังจากที่เราโพสต์ขายไปแล้วมีลูกค้าติดต่อซื้อมานะครับ เราก็แค่ทำการนะครับสั่งซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เราได้ไปขอรูปภาพมาแค่นั้นเอง เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ไม่ต้องลงทุนแล้วเห็นไหมครับว่า การที่เราไปติดต่อขอรูปภาพเขามาลงก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อของนะครับ เราขายได้แล้วเราค่อยสั่งของเห็นไหมครับว่านี่คือข้อดีของการขายสินค้าบน eBay และที่สำคัญนะครับ การขายสินค้าบน eBay ลูกค้าจ่ายเงินก่อนเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องลงทุนก่อนก็ได้นะครับ